นะอย่างนี้เพราะฉะนั้นเมื่อกลัวก็กลัวเผื่อไปถึงภพหน้าชาติหน้าได้ แต่ถ้าหากว่าไม่กลัว ชาติหน้าภพหน้าเพราะไม่เชื่อว่ามีอย่างนี้นะครับ ไอ้เรื่องกรรมนะไม่ต้องสงสัยดอกเขาก็ไม่เห็นเป็นสาระไปเลย พวกนี้จะพูดว่าทำดีได้ดีมีจะไหน ทำชั่วได้ชั่วมีถมไปอะไรอย่างนี้ <laughs> เนี่ยเพราะฉะนั้นจึงดูถูกคนที่เขาทำบุญทำกุศล ที่เขาปรารภถึงชาติหน้าถึงภพหน้า พวกนี้นะ แต่ว่าคนนี้ไม่ใช่อย่างนั้น มีความเชื่อเรื่องภพหน้าชาติหน้า รู้ว่าชาติหน้าภพหน้าเป็นไปดีเป็นไปไม่ดีอย่างไงก็ขึ้นอยู่กับกรรมที่เราทำในภพปัจจุบัน พอเป็นอย่างนี้แล้วก็ต้องระวังก็เกิดความระมัดระวังในอันที่จะทำชั่วในภพปัจจุบัน ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามไอ้นี่มันเป็นกายทุจริต เป็นเหตุให้เราตกนรกได้เราจะทำนา มุสาวาทกล่าวเท็จปรุสวาจากล่าวคำหยาบ ปิศนาวาจากล่าวส่อเสียดยุยง แล้วก็สัมสัปปราปะกล่าวเพ้อเจ้อ เป็นวจีทุจริตเราอย่าทำเพราะว่าจะส่งวิบากส่งผลไปถึงภพหน้าชาติหน้าทำให้เราตกนรกทำให้เราเกิดเป็นเปรตได้ มโนทุจริตก็เหมือนกัน อภิชฌาความเพ่งเล็งอยากได้ พยาบาทความปองร้ายมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิด เป็นมโนกรรมให้ผลให้วิบากไปถึงภพหน้าได้ทำให้เราตกนรกได้ นะอย่างนี้เป็นต้นพอคิดอย่างนี้พิจารณาอย่างนี้แล้วก็กล่าวกลัวการไปนรก คราวนี้แหละก็เรียกว่า ทุกขติภัย ภัยในทุกขติซึ่งคนนี้พิจารณาแล้วก็จะงดเว้นไอเหตุปัจจัยที่จะให้ไปทุกขตินั้น นั่นก็คือจะไม่ก่อกายทุจริต ไม่ก่อวจีทุจริตไม่ก่อมโนทุจริตทว่าทำแต่ทุจริตทั้งสามให้เต็มให้บริบูรณ์ พยายามทำ โดยเหตุนี้ถ้าหากว่าคนเชื่อเรื่องภพหน้าชาติหน้าสำทับเข้ามาสักหน่อยหนึ่ง จะเป็นคนที่ยินดีในการทำดี แต่ถ้าหากว่าไม่มีความเชื่ออันนี้เข้ามาสนับสนุน โอกาสที่จะ ท้อแท้พ่ายแพ้ต่ออำนาจของกิเลสที่ยั่วยวนมีได้ง่ายเหลือเกิน พอโกรธขึ้นมานะครับ เพราะว่าชาติหน้าภพหน้ามันมีจริงหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไอ้หมอนี่มาทำให้เราเสียหายแล้ว แน่นอนเลย คราวนี้ก็จัดการ ถ้าหากว่าเราเว้นเราได้ไปสวรรค์ไม่ทำตอบแทนในคนนี้เป็นความดีเราไปสวรรค์ก็เกิดสวรรค์ไม่มีนะ เราก็ขาดทุนสิเพราะฉะนั้นมันด่ามาเราด่าตอบมันตีหัวเราเราก็ตีมันมั่งสองเท่าอะไรอย่างนี้ ก็เป็นอันว่าขยายการทะเลาะให้เป็นวงกว้างใหญ่โตบางทีก็ถึงกับฆ่ากัน แต่ถ้าหากว่ามีความเชื่อนรกสวรรค์ยับยั้งอยู่ในใจบ้างก็ดีไปอย่าง อย่าเป็นอย่างนี้ซะอีกละ สวรรค์ในอกนรกในใจซะอีกแล้ว ก็เชื่อกันแบบนี้มันก็คือไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์นั่นแหละ แต่เอามาพูดเล่นเสียนะครับ อย่างที่เคยเล่าไว้บางท่านฟังแล้วที่ผู้หญิงคนหนึ่งหญิงสาวคนหนึ่ง เดินเข้าไปหาพ่อผู้กำลังอ่านหนังสือพิมพ์ พ่อพ่อพ่อ หนูจะไม่แต่งงานกับนายสมศักดิ์ก็แล้วนะ อะไรมั่นกับเขาแล้วไม่แต่งกับเขาได้ยังไง ต้องแต่ง แต่งไม่ได้หรอกเขาเป็นคนไม่มีศาสนา รู้ได้ยังไงเขาเป็นคนไม่มีศาสนาอ้าวก็เขาไม่เชื่อว่านรกมีจริงอ๋อไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่า แต่ก็เขาไปเถอะอยู่กินกันไปสักพักเขาก็เชื่อเองแหละว่านรกมีจริง <laughs> อ้าวเขาเป็นอย่างนี้กันจริงๆนะพูดในลักษณะที่ไม่เชื่อว่ามันเป็นภพเป็นภูมิอะไรต่างหากมันเป็นเรื่องแบบนี้เท่านั้นในปัจจุบันนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้น คนนี้นะครับจะไม่ทำผิดบ้างก็เกี่ยวกับว่ามันผิดกฎหมาย เดี๋ยวจะถูกจับกุมลงโทษแต่ถ้าไม่ผิดกฎหมาย นะโดยเฉพาะไม่มีใครรู้ใครเห็นเลย มั่นอกมั่นใจว่าใครเอาผิดเอาไม่ได้ กฎหมายเอื้อมมือไม่ไปถึงอาจจะยินดีทำ พ่ายแพ้ต่อความอยากของตนก็อาจจะยินดีทำ แต่คนนี้ไม่ใช่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นจะเป็นคนที่รักษาศีลได้ง่ายรักษาศีลได้โดยสะดวก เอาก็จริงๆคนที่รักษาศีลอยู่โดยทั่วไป ไม่ได้ปรารภโลกนี้เป็นสำคัญหรอกนะปรารภโลกหน้า ถ้าเราเป็นคนมีศีลไม่ดีแล้วเราจะตกนรกอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นสนับสนุนให้คนรักษาศีลให้ความเชื่ออย่างนี้ ถ้าใครก็ตามเป็นคนที่เห็นความสำคัญของศีล รักษาศีลออกหน้า ไม่แลเหลียวไอ้คุณธรรมอย่างอื่นคือสมาธิและปัญญาพอใจอยู่ด้วยคุณธรรมสักว่าศีลขอให้ทราบว่า คนนี้เป็นคนที่มากด้วยนิจจวิปลาสมันไม่ดีไปอีกอย่างนะ นิจจวิปลาสก็คือเที่ยง สำคัญว่าเที่ยง เพราะว่าคนที่เชื่อโลกหน้า แบบดื่มด่ำหรือว่าอินก็คือว่าจะต้องมีโลกหน้าไปกับเราเรื่อยๆ เราเกิดแล้วเราก็เกิดอีกเกิดอีกอีกไม่สูญไม่สิ้นและมันจะต่างอะไรกับสัสสตทิฏฐิความเห็นว่ายั่งยืนล่ะ แต่เพราะฉะนั้นศรัทธาแบบนี้มันเป็นของอิง เขาเรียกว่าอาศัยสัสสตทิฏฐิ แม้แต่กุศลของเราก็ยังอาศัยทิฏฐิกับตัณหา เจริญกุศลเพราะอาศัยทิฏฐิ จากเดินศีลนี่แหละอาศัยทิฏฐิสัสสตทิฏฐิไง สำคัญว่ายั่งยืนจะต้องมีอีกเพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัวเอาไว้เพื่อให้ภพหน้าชาติหน้าเราดียิ่งยิ่งขึ้นไปเราไม่ตกต่ำ ใจอย่างนี้เขาเรียกน้อมเอียงไปในทาง เห็นว่ายั่งยืนสัสสตะ แต่จริงๆแล้วอย่างเราเนี่ยมีไหมล่ะครับภพหน้า อย่างเราเนี่ยไม่มี โล่งอกไปทีเกือบจะนะคิดว่าจะต้องกราบใครสักคนนะที่บอกว่าไม่มี เพราะว่าเป็นพระอรหันต์ <laughs> ไม่ต้องมีภพหน้าชาติหน้า และความเชื่อภพหน้าชาติหน้าแล้วจะเป็นสัสสตทิฏฐิไปได้ยังไง ทราบไหม นั่นแหละ คือว่าถ้าเป็นสัสสตทิฏฐิแล้วมันมีตัวยั่งยืน จะถือสัสสตทิฏฐิว่ายั่งยืนก็ตามอุจเฉททิฏฐิขาดสูญก็ตามเป็นเพราะว่าไม่คำนึงถึงเหตุปัจจัย ว่าเรามีภพหน้าเพราะเหตุเพราะปัจจัยอะไรภพหน้ามันมีเยอะนี่ครับ สุคติก็มีทุคติก็มี สุคติก็โอ้ยหลายภพหลายภูมิ ทุคติก็หลายภพหลายภูมิรวมกันแล้วไม่ตั้ง31ภูมิ คิดดูเถอะ นี่ได้แต่พูดว่าภพหน้าภพหน้าภพหน้าใจมันนึกไปอย่างนั้น ก็แสดงว่าไม่มีเหตุไม่ได้คำนึงถึงเหตุคำนึงถึงปัจจัยกันสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นจึงติดอยู่แค่ว่าเราต้องมีเราต้องมีเราต้องมีเราจะมีไปไปเรื่อยๆเขาเรียกว่าสัสสตทิฏฐิ คนมีสัสสตทิฏฐิถ้าหากว่ามากเกินไป คุณธรรมที่เขารักษาได้ก็จะหยุดยั้งอยู่แค่ศีล เพื่อประโยชน์แก่สุขความสุขของตนในภพหน้า จะไม่มีความขวนขวายยิ่งไปกว่านั้น เจริญสมาธิเจริญปัญญาเพื่อหยุดภพหน้า เพราะว่าในความคิด ในความรู้สึกในสำนึกของเขาว่าไอ้เรื่องหยุดเนี่ยมันไม่เคยมี หยุดภพนะ ใจน้อมไปว่ามันจะมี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 เรื่อยไป ทีนี้ทำอะไรไงจะให้มีแล้วมันสวัสดีมันมีแต่ความสุขมีทุกข์น้อยศีล ฟังธรรมมา แต่ฟังน้อยไปหน่อย <laughs> ทีนี้ก็มายังมีอีกนี่ ถ้าหากว่าไม่มีเหตุไม่มีปัจจัย ภพหน้าก็ไม่มีครับ และเหตุปัจจัยนั้นทำลายได้แต่ด้วย ไม่ต้องการภพหน้าจะหยุดภพหน้าก็ต้องทำลายเหตุปัจจัยนั้นอุบายนั้นก็ปัญญา โดยอาศัยสมาธิ เป็นอะไร เป็นบาทฐาน สมาธิก็อาศัยศีลอีก แต่ไม่ใช่ศีลอย่างที่คนนี้ถือ เป็นศีลอีกอย่างถึงจะเป็นบาทฐานแห่งปัญญาได้ ศีลที่เป็นไปเพื่อวัฏฏะก็มีที่เป็นไปเพื่อออกจากวัฏฏะก็มีมีสองอย่างภวคามิศีลกับวิภวคามิศีล เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าได้พิจารณาถึงเหตุถึงปัจจัยเสียก่อนว่าอะไรภพหน้าจะไม่มี จะมี ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยว่ามีหรือไม่มีประการใดอยู่ที่ตรงนั้นไม่ใช่มีมีเรื่อยไป ถ้าเป็นเช่นนี้แล้วจะไม่มีดื่มด่ำอยู่ในศีลแค่อย่างเดียวหรอกเขาก็อาจจะมี ใจขวนขวายในสมาธิและปัญญาต่อไป ในเมื่อหวังความสวัสดีสิ้นเชิงนะครับ ความสวัสดีสิ้นเชิงอยู่ที่ไหนทราบไหม พระนิพพานแหมตอบถูกใจจริงๆอันนี้คือ ทุกขติไปเกี่ยวกับว่า พิจารณาว่าถ้าหากว่าทำชั่วแล้วจะไปตกนรก ก็เลยงดทำ ปรารภถึง อบายภูมิสี่ภูมิใดภูมิหนึ่ง หรือว่าทั้งหมด ส่วนแม่ก็ทั้งหมดนั่นแหละกลัวมันหมดนั่นแหละนะครับกลัวหมด อะไรน่ากลัวที่สุด ในอบายสี่ นรกใช่ไหม
นิรยภูมิ
น่ากลัวที่สุดนะ ไม่ใช่สัตว์นรกเหรอ สัตว์เดรัจฉานเหรอทำไมอ่ะ
นรก นรก
สัตว์นรกก็น่ากลัวนะ แต่ กลัวก็คือว่าไอ้วิบากมันเผ็ดร้อนเหลือเกิน พูดง่ายๆว่าถ้าหากว่ามีการบรรยายเกี่ยวกับทุกข์ที่สัตว์นรกทำนะครับ ผมว่าส่วนมากจะฟังไม่จบจะรีบเอาใจส่งไปที่อื่นเสียไม่ฟังว่างั้นถ้าหลีกไปได้หลบไปได้ก็จะหลบหลีกไปเลยไม่ฟังไปเลย ท่านบอกว่าสัตว์เดรัจฉาน ผมไม่เห็นว่ามันมีทุกข์ที่ตรงไหนเลยนะ เอาก็จริงๆเพราะว่า ไอ้หมาที่เขาเลี้ยงใกล้บ้านผมนั่นนะครับ สำหรับค่าอาหารเดือนละ 20,000 ค่าอาหารหมา ยังจ้างคนเลี้ยงให้จูงไปมาออกกำลังอีกทั้งเช้าทั้งเย็น แล้วหมานั่นแหละได้อยู่บ้านทรงสเปน เป็นบ้านหมาทรงสเปนติดแอร์ให้เสร็จ พอเจ็บไข้ได้ป่วยแหมทั้งบ้านน่าเศร้ากันโดยเฉพาะเด็กรักหมาจังร้องไห้ เชื่อแน่ว่าเกิดมาเป็นมนุษย์ แต่ว่าหากินขายพวงมาลัยอยู่ข้างถนนไม่มีโอกาสอย่างหมาแบบนี้หรอก ทำไมน่ากลัวตรงไหนอะถ้าเป็นอย่างนี้ <laughs> เปรต นรกนั่นแหละน่ากลัว แต่ว่าถ้าหากว่าคำนึงถึงเหตุอื่นว่าถ้าหากว่าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วโอกาสที่จะฟังธรรมเข้าใจธรรมแหมมันไม่มีเอาเลย ไม่มีเอาเลย เพราะว่าจิตใจต่ำ สัตว์นรกตอนที่พระมหาโมคคัลลานะไปโปรดยังฟังธรรมรู้เรื่อง เกิดบุญเกิดกุศลขึ้นมา ท่านเลี้ยงหมาท่านรักยังไงยังไงนะครับ ไม่มีหรอกสักวันหนึ่งที่หมามาสะกิดสีข้างท่านบอกว่าเจ้านายเจ้านายวันนี้ผมขอใส่บาตรสักวันอะไรอย่างนี้ไม่มีหรอก ไอ้ความคิดอย่างนี้ไม่มีถ้ามันจะทำบ้าง ก็เกี่ยวกับเราสั่งแล้วมันเห็นว่า ทำอย่างนี้นายเขาพอใจเขาใช้สั่งก็แค่นี้เท่านั้นเอง จิตใจที่เป็นบุญไม่เกิด เป็นอย่างนี้ถึงสัตว์เดรัจฉานอื่นๆก็เหมือนกันนะ นกสวยๆเขาเลี้ยงไว้ดีปลาตู้สวยๆแหมเขาทนุถนอมยังไงมันก็ พูดง่ายว่าเกี่ยวกับการเจริญคุณธรรมนะเอาก็จริงๆแล้วนรกอย่างดีทักกว่า แล้วพอไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเพราะความที่ไม่รู้มากโดยโมหะ สังสารวัฏจึงยาวนาน นานที่สุด เกิดเป็นสัตว์นรกยังหลุดพ้นจากนรกได้เร็วกว่า เพราะฉะนั้นในเทวทูตสูตร พอตกนรกแล้วนะครับ ก่อนที่จะถูกพาตัวไปลงโทษ นายยมบาลอย่าออกเสียงเป็นยมพระบาลนะมันผิดยมบาล นายยมบาลก็จะซักไซ้ แต่ในตำราจะใช้คำว่า นายนิรยบาล ก็จะซักไซ้ว่า เวลาที่ท่านยังเป็นมนุษย์อยู่ ท่านเห็นคนเกิดท่านคิดยังไงไหมรู้สึกยังไงไหม บอกว่าไม่คิดอะไรไม่รู้สึกอะไร ยมบาลก็บอกว่านั่นแหละ ท่านไม่คิดอะไรท่านก็ไม่เคยเห็นว่าคนเรานะมีความเกิดเป็นธรรมดาไม่พ้นความเกิดไม่ได้ไปได้ท่านจึงทำแต่กรรมชั่ว กรรมชั่วที่ท่านทำ เป็นเหตุให้ท่านมาที่นี่ แล้วก็ถามอีกเวลาเห็นคนแก่ล่ะ คิดอะไรไหม นึกอย่างนี้ไหมว่าเราก็ต้องแก่เป็นธรรมดาไม่พ้นความแก่ไปได้ก็ไม่ได้นึกอีกเหมือนกันนั่นแหละเพราะว่าไม่มีความคิดอย่างนี้อยู่ในใจเลยท่านจึงทำแต่กรรมชั่วแล้วก็ มาตกนรก แล้วก็เห็นคนเจ็บล่ะ เคยคิดอย่างนี้ไหมว่าเราก็ต้องมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาไม่พ้นไปได้ไม่เคยคิดนี่แหละ แม้ความตายก็ถูกซักอย่างนั้นเพราะฉะนั้นไม่มีใคร นำตัวท่านมาหรอกนะท่านทำตัวของท่านเองนะที่มาที่นี่ ว่าแล้วก็เอาตัวให้เขาเอาตัวไปลงโทษว่าอย่างนั้น ไอ้การที่ซักถามน่ะก็เป็นการเปิดโอกาสให้สัตว์นรกในตัว เพื่อว่าเขาอาจจะนึกถึงไอ้กรรมดีที่เขาทำได้บ้าง นะ ระหว่างนั้นพอนึกอยู่ว่านะ เราก็เคยนึกอยู่เหมือนกันนะว่าเราต้องมีความแก่เป็นธรรมดาไม่พ้นความแก่ไปได้ แค่นี้จิตก็เป็นกุศลแล้วนะครับ พอจิตแค่นี้เป็นกุศลแล้วไอ้กุศลอื่นๆที่เคยทำมันก็นึกได้ง่ายขึ้นมาด้วยอาศัยไอ้กุศลตัวนี้ อ๋อวันนั้นเราได้ถวาย ภัตตาหารแก่พระภิกษุ อ๋อวันนั้นเราได้สงเคราะห์คนขัดสนเข็ญใจอาจจะละจากอัตภาพมนุษย์มาตั้งในสุคติทันทีเลยก็ได้ โอกาสอย่างนี้ไม่มีแก่สัตว์เดรัจฉาน ไม่มีแก่พวกเปรตสามจำพวก ยกเว้นปรทัตตุปชีวี ผู้ที่เลี้ยงชีวิตอยู่ด้วยผลบุญที่คนอื่นเขาอุทิศ เพราะฉะนั้นอย่าไปเกิดเลยนะเป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่าไปอิจฉาหมามันที่เห็นมันเป็นอย่างนี้เป็นมนุษย์น่ะดีแล้ว ถึงยากจนข้นแค้นยังไงก็มีปัญญา ไม่เห็นเหรอ ในชาดกอะ นกขมิ้นถามลิง สีสังเตหัตถปาทาจะวานระ สีสังเตมนุสเสวะหัตถปาทาจะวานระ อะถะเกนะนุวันเนนะอาคารันเตนะวิจติ ดูโกนวานอนศีรษะมือและเท้าของท่านก็เหมือนอย่างของมนุษย์เพราะเหตุไรท่านจึงไม่มีเรือน ฝนตกก็เที่ยวเอาใบไม้มาปิดหัวเปียกอยู่อย่างนั้นน่ะนกขมิ้นเห็นก็เลยถาม วานอนนี่ก็ตอบ สีสังเมมนุสเสวะหัตถปาตาจะ สิงคีละ ยาหุเศรษฐามนุสเสสุ สาเมปัญญานวิจติ ศีรษะมือและเท้าของเราเหมือนมนุษย์ แต่ว่าปัญญาอันประเสริฐสุดในหมู่มนุษย์ใดปัญญานั้นไม่มีแก่เรา <laughs> ยอมรับว่าตัวไม่มีปัญญาแม้แต่จะสร้างเรือน <laughs> จะสร้างเรือน อันนี้ท่านบอกเลยนะถ้าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มีปกติเป็นอย่างนี้ คือขาดปัญญา การที่จะสืบต่อคุณธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปมันต้องใช้ปัญญา แม้แต่การจะ รักษาศีลก็เถิดเอาก็จริงๆนะ มันก็ต้องมีปัญญาเหมือนกันเพียงแต่ปัญญาเพียงแค่นั้น มันก็ได้ศีลอย่างนั้นคือศีลที่เป็นไปเพื่อวัฏฏะ แต่ถ้าหากว่าปัญญา ที่จะรักษาศีลเพื่อออกจากวัฏฏะนะมันต้องเป็นปัญญาที่เกิดจากฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะเพราะฉะนั้น ในศาสนาอื่นแม้จะมีการสอนให้คนก็บำเพ็ญศีล แต่ว่ายังไงยังไงไม่ใช่ศีลที่ออกจากวัฏฏะแน่นอน เพราะว่าธรรมของพวกเดรัจฉีไม่ใช่ธรรม ที่พระพุทธเจ้าแสดงที่จะเป็นไปเพื่อสิ้นวัฏฏะ โดยเหตุนี้ ศีลที่เป็นไปเพื่อออกจากวัฏฏะจึงมีเฉพาะในพระพุทธศาสนา แต่ถึงกระนั้นก็บางคนก็พอใจอยู่แค่ว่าให้ได้เกิดในสวรรค์ ไอ้แค่พอใจจะไปนิพพานไม่มีไม่กี่คนหรอก ทีนี้มาสรุปอย่างนี้นะครับในสูตรนี้นะ ว่า ทุกขติทั้งหลาย ในนี้ไม่มีหรอกครับ ต้องเอาเนื้อความในสูตรอื่นมากล่าวให้ฟัง ภัยทั้งหลาย เท่าที่มีในโลกนี้ เท่าที่มีในโลกหน้า มีเพราะมีสังสารวัฏ เพราะฉะนั้นสังสารวัฏนั่นแหละเป็นภัยอย่างยิ่ง ภัยที่ยิ่งกว่าภัยคือสังสารวัฏไม่มี คำว่าภิกษุเป็นคำที่พูดยกย่องเสียเหลือเกิน ใครก็ตาม ได้นามว่าภิกษุขอให้ทราบว่านามนั้นเป็นนามที่ประเสริฐ สังสาเรปยังอิคติติภิกษุ ชื่อว่าภิกษุเพราะมีความหมายว่าเห็นภัยในสังสารวัฏ เห็นภัยในสังสารวัฏคือเห็นภัยในอะไร เห็นภัยในความเกิดสิครับ เกิดแก่เจ็บ ตาย นี่คือภัยประจำสังสารวัฏทีเดียว ภัยทั้งหลายนะครับ เอาก็จริงๆจะว่ามาจากความเกิดเพียงอย่างเดียวก็ได้ เพราะถ้าหากว่าเราไม่เกิด ภัยอะไรทั้งหลายก็ไม่มี จะมีได้ยังไงแก่คนที่ไม่เกิด ถ้าเราต้องเกิดมาซะก่อนเราถึงจะประสบภัยทั้งหลาย น่ากลัวโจรภัย ราชภัยอุทกภัยอัคคีภัย ภัยข้าวยากหมากแพงทุพภิกขภัยเป็นต้น ตลอดจนภัยสี่อย่างที่กล่าวมานี้ย่อมมีแก่คนที่เกิดมาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านหยุดเกิดไม่เกิด ก็เป็นอันว่าท่านพ้นจากภัยทุกอย่าง ท่านพูดถึงภัยพูดถึงภัยก็เอาก็จริงๆสรุปทั้งหมดก็คือว่าทุกข์ ที่มันไม่น่าปรารถนาเอาเลย เพราะฉะนั้นไอ้ธรรมที่ดับภัยจริงๆก็คือพระนิพพาน เพราะท่านจะหยุดเกิดได้ท่านก็ต้องถึงนิพพาน ถ้าหากว่า ยังไม่อาจปฏิบัติจนถึงพระนิพพานได้เป็นอันว่าท่านจะต้อง เจอภัยในสังสารวัฏคือท่านจะต้องเกิด แล้วแล้วเล่าเล่า พอเกิดแล้วก็ต้องมีแก่มีเจ็บมีตายติดตามมาเป็นธรรมดาด้วยอำนาจความเกิดนั้น ภัยทั้งหลายก็มาเป็นพรวนเดียวเดียวตามวาระอันควร ใครก็ตามปฏิบัติเพื่อพ้นภัยคือความเกิดผู้นั้นชื่อว่าเห็นภัยในสังสารวัฏเห็นความน่ากลัวของสังสารวัฏนั่นเอง นับว่าเป็นภิกษุในความหมายนี้ได้ทั้งนักบวชได้ทั้งฆราวาส ฆราวาสก็ชื่อว่าเป็นภิกษุได้ถ้าหากว่าเป็นผู้เห็นภัยในสังสารวัฏและปฏิบัติเพื่อพ้นภัย ปฏิบัติอะไรถึงจะพ้นภัยในสังสารวัฏทราบไหม ครับ ช่วยตอบให้ชื่นใจสิ สติปัฏฐานแหมมันได้ความชื่นใจจริงๆเลย จริงๆครับ ไม่มีหนทางสวัสดีอะไรอะไร ที่นอกเหนือไปจากสติปัฏฐานหรอก พระพุทธเจ้ารับสั่งเองอย่างนี้เรามองไม่เห็นหนทางสวัสดีสำหรับสัตว์ทั้งหลายอย่างอื่น ยกเว้นแต่สติปัฏฐาน เพราะฉะนั้นมีโอกาสก็ควรจะเจริญสติปัฏฐานเถิด คนที่เจริญสติปัฏฐานอยู่เป็นประจำ ภัยทั้งหลาย โดยเฉพาะอัตตานุวาทภัยที่กล่าวนี้นะครับถึงนับว่ายิ่งใหญ่แล้ว เกิดได้ยาก เพราะว่าคนปฏิบัติสติปัฏฐาน จิตใจกำกับด้วยสติปัฏฐานอยู่เสมอ โอกาสที่จะถูกกิเลสครอบงำซะจนกระทั่งประพฤติผิดศีลและมาทำให้ต้องมาติเตียนตัวเองในภายหลังแหมมันมีได้แสนยาก มีพระภิกษุรูปหนึ่ง บวชไป ไม่นานนะท่านก็ย่อท้อต่อสิกขาบทที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้มากมาย โอ้ยมันมีหลายข้อเหลือเกินใครปฏิบัติไหว เหยียดไม้เหยียดมือไปข้างนั้นข้างนี้แหมมันก็เจอแต่อาบัติว่างั้นมันเหมือนจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เหยียดเท้าไปไม่ระมัดระวังไม่โดนใครก็เถอะ แต่เป็นกิริยาที่ไม่สมควรโดน <laughs> อย่างนี้นั่นแหละ ท่านบอกว่าไม่ไหวหรอก คราวนี้ก็ไปขอสึก กับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้างั้นเอาข้อเดียวนะ ข้อเดียวตื่นอย่างนี้รักษาจิตของเธอพอ ท่านไม่ต้องทำอะไรตั้งแต่รักษาจิต แม้ท่านต้องอาบัติก็น้อยลงไปเยอะเกือบจะไม่ต้องอาบัติเลย ในที่สุดท่านก็ยินดีที่จะประพฤติพรหมจรรย์ในพระศาสนานี้ต่อไป ไม่ช้าไม่นานท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ไหนรักษาจิตนะ คืออะไร นะครับรักษาจิตเจริญสติปัฏฐานนั่นแหละไม่พ้นไปได้หรอกครับ นั่นแหละเป็นอุบายรักษาจิตที่ดี อาบัติทั้งหลายมันมาจากความประพฤติข้อห้ามซึ่งล้วนแต่ทางกายทางวาจา เพราะฉะนั้นเวลาปรับอาบัติ ก็ทางกายกับวาจาเท่านั้นไม่มีการปรับอาบัติทางใจ พระภิกษุ เดินผ่านไปเจอสตรี เกิดยินดีพออกพอใจขึ้นมาเกิดราคะว่างั้นไม่เป็นอาบัติ แต่ว่าพอยินดีอย่างนี้ประสงค์จะเกี่ยวข้อง นั่นแหละเริ่มจะอาบัติ ยินดีในการจับเนื้อจับตัวกันอะไรก็ตามมา เพราะฉะนั้น ไม่มีการปรับอาบัติทางใจ ทีนี้มันเป็นต้นข้าวของอาบัติให้ความยินดีนั้นเป็นเหตุให้เกิดอาบัติได้ในเวลาต่อมา ก็ไม่ควรที่จะให้เกิดอยู่อย่างนั้นและทำยังไง ก็ต้องสำรวมอินทรีย์ในเวลาที่เที่ยวบิณฑบาตเป็นต้น ใครเราจะสำรวมอินทรีย์ได้ คนเจริญสติปัฏฐานนะ ไม่ใช่ใครก็สำรวมได้ เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่าสติปัฏฐานสี่ที่ภิกษุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมยังอินทรีย์สังวรศีลให้เต็มให้บริบูรณ์ เพราะฉะนั้นจงเห็นความสำคัญของสติปัฏฐานและมีโอกาสไปเจริญ ก็เจริญกันเสียบ้างเถิด ฝากไว้เพียงเท่านี้ เป็นอันจบพระสูตรโดยประการทั้งปวง ในที่สุดนี้ก็ขอความเจริญในใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนาจงมีแก่ท่านทั้งหลายด้วยการทุกท่านเถิด นะ แล้วใครเราเจริญสติปัฏฐานได้ถูกต้อง ก็คนฟังธรรมมันก็ต้องเริ่มที่ฟังธรรมก่อนอยู่ดีนะ <laughs>